ดีใจกับหลวงปู่คูณหลวงตามหาบัว ที่ท่านมรณภาพไปแล้วหลายสิบปี เพราะถ้าท่านมีชีวิตอยู่มาถึงทุกวันนี้ โครงการช่วยสร้างโรงเรียนวิทยาลัย โรงพยาบาลสถานีตำรวจ เป็นต้นมากมายของหลวงปู่คูณ โครงการผ้าป่าช่วยชาติ ซื้อทองคำแท่งเข้าคลังหลวง ของหลวงตามหาบัว ก็อาจจะมีคนติดดีหวังความบริสุทธิ์ผุดพอง แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบท่านให้ปวดหัว อย่างหลวงพ่อวัดพระบาทน้ำพุในวันนี้ก็เป็นได้นะครับ